ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ในช่วงบ่ายวันหนึ่ง ที่สถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง เดินตรงเข้ามาที่โต๊ะแจ้งความ พร้อมถือมีดติดตัว ทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามว่ามาแจ้งความเรื่องอะไร นักศึกษาหญิงคนนี้กลับพูดไม่ตรงประเด็นและจับใจความไม่ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเริ่มขอเอกสารยืนยันตัวตน ก่อนติดต่อพ่อแม่ของนักศึกษาเพื่อทำการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งทั้งคู่ยืนยันว่าลูกสาวเป็นปกติ ไม่เคยมีอาการทางจิต เจ้าหน้าที่จึงได้รีบเกลี้ยกล่อมให้วางมีดลง โดยตลอดเวลาที่นักศึกษารายนี้ เดินทางเข้ามาที่สำนักงานตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศ ลักษณะของนักศึกษารายนี้สวมหูฟังตลอดเวลา ท่าทางเหมือนกำลังสื่อสารกับใครบางคน ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ขอให้ถอดหูฟังออก นักศึกษารายนี้ก็ได้สติและเริ่มรู้ตัวเองว่าถูกหลอก
เหยื่อเป็นนักศึกษาเนาะ
ข้อมูลจากการสอบสวนระบุว่า
เรื่องของการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยไปโกหกพ่อแม่ต่อ
นักศึกษารายนี้เป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เรื่อง
ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
โอกาสที่จะต้องไปศึกษาฝึกงานและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
แจ้งว่าเหยื่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ต่างประเทศนะครับเป็นระยะเวลา 14 วัน
และบีบบังคับให้ส่งเงินเข้าตรวจสอบ
ถึง 1 เดือน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
เมื่อนักศึกษาหญิงรายนี้ระบุว่าไม่มีเงิน
ในการ ตอบคุณจะต้องยื่นข้อมูล
แก๊งมิจฉาชีพ
ให้ทางมหาลัย
จึงเกลี้ยกล่อม
เพราะทางมหาลัย
ให้เธอไปขอเงินจากผู้ปกครองแทน
จะมีคำตอบ
อันนี้คือ
โดยอ้างว่าได้รับทุนการศึกษา
นี่คือสคริปต์ข้อมูลลูกเนี่ย ใส่ชื่อนามสกุลแจ้งว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนและมีตารางการงาน
พร้อมกับแนบสคริปต์ให้หากถูกพ่อแม่ตั้งคำถาม
อยู่หอพัก
อ๋อ
อะไรเงี้ย
หลุดหลอกครับ
ในส่วนของ call center เนี่ยมาจากกลุ่มเดียวกัน
ครับ
นะครับ ก็คือแผนทุศกรรมเหมือนกันเลยการอ้าง มีข้ออ้างอะไรเหมือนกัน รูปแบบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเดียวกันแน่นอน
อืม
นะครับ
ครับแล้วแนวทางการสอบสวนของตำรวจสืบสวนในเชิงลึกเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงต่อครับตอนนี้
ก็ตอนนี้นะครับหลักๆเลยคือเราเน้นไปที่การป้องกันมากกว่าการสืบเนี่ยเราจะสืบได้ระดับหนึ่งดูว่าเงินเนี่ยไปสุดที่ไหน นะครับถ้าสุดบางครั้งเนี่ยบางครั้งตามได้ต้องบอกเลยว่าตามได้ถึงตัวการเลยนะครับเราเคยจับได้นะครับก็หลายเคสอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราเน้นที่การป้องกันมากกว่าและทำได้ง่าย
ไม่เพียงแต่นักศึกษาเท่านั้น มีอีกเคสหนึ่งที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้แอบอ้างชื่อบุคลากรในมหาวิทยาลัย เพื่อทำให้กระบวนการหลอกเหยื่อมีความน่าเชื่อถือ โดยมีลักษณะในการปลอมแปลงช่องทางการติดต่อในแอปพลิเคชัน LINE เพื่อทำการหลอกนักศึกษาว่า นักศึกษาได้สิทธิ์การศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ต่างประเทศ บางรายก็ได้มีการให้นักศึกษาวิดีโอคอลและถอดเสื้อเพื่อเช็คดูว่ามีรอยสักตามตัวหรือไม่ และใช้คลิปที่เด็กถอดเสื้อผ้ามาแบล็กเมล์และกดดันในกรณีที่เด็กไหวตัวทันและไม่ยอมโอนเงิน
อาจารย์ที่ถูกอ้างชื่อแล้วก็ปลอมไลน์แล้วก็โทรหานักศึกษาโดยตรงหลอกนักศึกษาโดยตรงเนี่ยมีส่วนตัวมีแค่เราคนเดียวที่โดนค่ะแต่ว่าจะมีอาจารย์อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ใช่อาจารย์ในมช.อย่างเดียวแต่เป็นอาจารย์จากสถาบันอื่นๆด้วยจะถูกเอาชื่อมาติดในเอกสารแนบท้ายค่ะว่าเป็นผู้ดูแลโครงการอยู่ในนั้นแต่ว่าไม่มีลายเซ็นปรากฏค่ะก็ในส่วนของการดำเนินการเนี่ยก็ส่วนตัวก็ไปแจ้งความว่าถูกแอบอ้างค่ะ
โดยข้อมูลของสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศระบุว่าใน2เคสที่ผ่านมามีลักษณะและวิธีการคล้ายกัน และสันนิษฐานว่ากลุ่มคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน ซึ่งในขณะนี้กำลังรอเอกสารเส้นทางทางการเงินของผู้ที่เสียหายเพื่อสืบหาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ ตั้งแต่ต้นปี 2568 จนถึงปัจจุบันตัวเลขของเหยื่อไม่ได้ลดน้อยลงจากปีที่แล้วแต่อย่างใดกลับกัน กลับมีผู้ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปีนี้แล้วกว่า 247 ราย เป็นผู้เสียหายจากกลโกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 57 เคส กลโกงหารายได้พิเศษหรือร่วมลงทุน 37 เคส ซื้อของไม่ได้ของอีก 180 เคส รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 11 ล้านบาท โดยในจำนวนนี้มีนักศึกษามากกว่า50%ซึ่งตัวเลขเหล่านี้สามารถชี้ให้เห็นได้ว่าการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาได้ผลหรือไม่